Supreme อัปเดต สนับสนุนโดย สวัสดีครับเหล่าสาวก Supreme VC ทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับ Supreme อัปเดต เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา Supreme VC ได้ทำการแถลงข่าวเปิดตัวสโมสร ร่วมกับชลบุรี อีเทค Air Force ก่อนจะลงแข่งขันไทยแลนด์ลีก 2016 ระหว่างวันที่ 10 ตุลาคม 2558 ถึง 6 มีนาคม 2559 ณ สนามฟุตบอลชลบุรีสเตเดียม โดยมีนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายภานุวัฒน์ขันธโมลีกุล ประธานสโมสรวอลเลย์บอล Supreme VC และดร.ประเสริฐกลิ่นชู ประธานสโมสรวอลเลย์บอลชลบุรี อีเทค Air Force นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเผยว่าวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีก 2016 ที่กำลังจะมาถึง Supreme VC และชลบุรี อีเทค Air Force จะเป็น 2 ตัวแทนของชลบุรีลงทำการแข่งขัน โดยทั้งคู่ต่างมีศักยภาพยอดเยี่ยม และเต็มไปด้วยนักกีฬาฝีมือดีร่วมทีม จึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกมาครอง พร้อมกันนี้นายวิทยาคุณปลื้ม ยังฝากถึงแฟนกีฬาชลบุรีทุกคน ให้ช่วยกันตามลุ้นตามเชียร์ Supreme VC และชลบุรี อีเทค Air Force เหมือนที่คอยติดตามสโมสรฟุตบอลชลบุรี FC จนก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับแนวหน้าของไทย รวมทั้งยังเชื่อว่าวอลเลย์บอลลีกอาชีพจะยกระดับขึ้นมาเทียบเท่ากับฟุตบอลลีกอาชีพได้อย่างแน่นอนในไม่ช้า ทางด้านนายภานุวัฒน์ขันธโมลีกุล ประธานสโมสรวอลเลย์บอล Supreme VC กล่าวว่า Supreme VC ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ เนื่องจากต้องการที่จะกลับมาประสบความสำเร็จเหมือนในครั้งอดีต หลังจากที่ผลงานของทีมตกลงมาอย่างน่าใจหาย การเซ็นสัญญากับโค้ชยะ นาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาค วิลาวันอภิญญาพงศ์หรือแม้แต่2ผู้เล่นตัวต่างชาติจากอเมริกา เฟรเซอร์และดีดี นับเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญ หากประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย สุพรีมก็พร้อมจะลุยต่ออย่างเต็มตัวในปีหน้า และจะลงทุนมากกว่าในฤดูกาลนี้อีกด้วย
เราก็มีการเสริมทีม นะฮะทีมจากผู้เล่นทั้งตัวในประเทศแล้วก็ทีม ตัวต่างชาติ ก็อยู่ที่การฝึกซ้อมเหมือนที่กัปตันกิ๊กบอกนะครับก็อยู่ที่การฝึกซ้อมว่าความลงตัวความเข้ากันได้ของทีมแต่ละคน วันนี้เนี่ยเราคิดว่าทีมสุพรีมชลบุรี อีเทคเราพร้อมนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับก็มั่นใจครับว่า ผลงานดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็เราคาดหวังไว้ถึงแชมป์ครับ
รวมทั้งยังอยากตามรอยบางกอกกลาสด้วยการพาทีมลุยสโมสรชิงแชมป์เอเชียเพื่อสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จให้แก่วงการลูกยางเมืองไทย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลวันที่ 10 ตุลาคม สุพรีมชลบุรีอีเทคจะออกไปเยือนนครราชสีมา VC ที่ยิมเนเซียมม.ราชภัฏนครราชสีมาเวลา 18:30 น.มีการถ่ายทอดทาง True Vision และวันที่ 17 ตุลาคม สุพรีมชลบุรีอีเทคจะเปิดบ้านพบกับ 3BB นครนนท์ที่อาคารกีฬาอเนกประสงค์เทศบาลชลบุรี หรือยิมหน้าศาลเวลา 18:30 น.แฟนๆสุพรีมชลบุรีอีเทคอย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับ สุพรีมอัปเดตหมดเวลาแล้ว กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี Supreme Update สนับสนุนโดย